สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักร honlonnoi วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มหูหมาให้พี่ฮอนกันนะครับน้องๆ
Okay.
กิจกรรมใหม่ ท่องโลกพาราไดซ์งายไอเทม เติมของเกลือเข้าคลัง ดูสิ มีแต่ของแรงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
Wow.
แล้วพี่จะสุ่มเจอหูหมาให้พี่ฮอนไหมเนี่ย พี่ก็จะเติมเพชรให้พี่ฮอนแล้วนะ แต่พี่ฮอนดันมีเพชรอยู่แล้วอ่ะ หูหมาก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป จัดไปคนละ29เพชร จัดไปอีก29เพชร ชีวิตติดลบ เฮ้ย นี่ปีกดำนี่ พี่ว่าพี่ฮอนคงชอบนะปีกสีดำอ่ะ กดซื้อไปเลยละกัน เอ้า ซ้ายไปที ขวาไปที ตรงกลางเกลือจัด หืม ปีกขาวเหรอ ไม่เอาหรอก
2,000 years later.
เฮ้ย ชุดผู้ชาย แต่ว่า พี่ฮอนเล่นแต่ตัวผู้หญิงอะ โอ้ เสียดายถ้าเป็นตัวพี่อะที่ซื้อไปละ ไปต่อ เฮ้ย นี่มันชุดอีเขามหาภัย ตัวผู้หญิงเสียด้วย พี่ว่าพี่จะซื้อให้พี่ฮอน
Okay.
จัดไป จงเปิด ประตูแห่งความเกลือ มามียังอยากจะอู้
เกลือยังเรียกว่าพี่
เดี๋ยว ปอกก่อน กินเกลือก่อนนี่ ไว้พักกินน้ำกำสดชื่นจังเลยอ่ะ ไปกันต่อ เฮ้ย ชุดขาว แต่ไม่ใช่ตัวพี่ ลองเปลี่ยนไป9เพชรบ้างดีกว่า เฮ้ย เจอแล้ว
Wow.
โอ้โห หมดไปตั้งหลายพันเพชรแล้วนะเนี่ย ประตูที่1
Nope.
ประตูที่2
Nope.
เกลือยังเรียกว่าพี่
โอเคนะครับ ตอนนี้ชุดหูหมาชุบเกลือ ก็ได้มาเป็นของพี่ฮอนกันแล้วนะครับ พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ฮอนจะเสียใจหรือดีใจกันแน่
No.
โอ้โห เพชรที่พี่เสียไปในการสุ่มนะครับ 6,300 กว่าเพชรเลย ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ